เบิดมื้อมื้อนี้ ปลูกต้นกุหลาบได้ห้าต้น พร้อมกับ tidy up มัน นี่กุหลาบที่เอามาใหม่เด้อพี่น้องเนี่ย มันเป็นกุหลาบอ่าเลื่อยทั้งเบิดเด้อจ้ะ นี่ อันนี้คือต้นเก่าเนาะจัสมินานะคะ แล้วก็ได้สีแดงมาเนาะ อันยังจำชื่อบ่ได้เดี๋ยวพี่อิงจั่งสิอั่นมาบอกชื่อเด้ออันใดจำได้ก่อน อันนั้น อันสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนี่แล้วก็สีแดงนี้นะคะ นี่พี่อิงอันได้มาใหม่สามต้นนะคะ ที่เป็นเลื่อย แต่ว่าพี่อิงมีเก่าต้นเก่าอยู่แล้วอันนี้ อันอลาสก้าชื่อเขาเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่คุณจวดซื้อให้เนาะบัดนี้ยังบ่ยังบ่เบิดเด้อค่ะ ยังบ่เบิด ที่เงียบๆไปนี่คือพี่อิงบ่สำบายเนาะแล้วพี่อิงก็อ่าบ่ได้ออกนอกบ้าน เพราะว่ามีอ่าลูกๆมาเยี่ยม เพื่อนของลูกมาเยี่ยมพี่อิงก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้เพื่อนๆยังบ่หมดเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก นี่อันนี้ยังไม่ได้ปลูกนะคะเนี่ย อันนี้จะว่าจะเอาลงกระถางค่ะ ยังไม่ได้ปลูกเด้อค่ะ พอดีว่าเขาลดราคาต้นละห้าปอนด์พี่อิงก็เลยพาไปกันไปคว้ามาเนี่ยค่ะ ดอกสวย ดอกสวยอยู่ค่ะ อุ้ยอากาศเย็นๆพี่น้องเนี่ย อีกหลายต้นอยู่ แล้วอันนี้เพิ่งลงใหม่จ้ะอยู่หน้าบ้าน แล้วก็กระถางเลยพี่น้องเนี่ย อันนี้ลงใหม่เนาะค่ะ นี่ชื่อของเขาเป็นพันธุ์เลื่อยค่ะ เป็นของเดวิดออสติน นี่เด้อชื่อเขาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ อันพี่อิงยังอ่านบ่ออกดอกแต่ว่าสีนี่เนาะ เดี๋ยวพี่อิงสิเอามาอันอ่านให้เบิ่งเด้อว่าชื่ออีหยัง เพราะว่าเพิ่งปลูกเสร็จค่ะ แล้วก็ปลูกอันตรงระเบียงน่ะเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยพี่อิงปลูกตรงระเบียงนั่นนำเอ่อเป็นกระถางสองกระสองกระถางยาวๆนะคะเอามาปลูก อัน แล้วอันนี้กระถางนี่ปลูกใหม่เอ้ยบ่ต้องมาฮื้อๆดอก อันนี้ก็ปลูกลงใหม่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นสีออกม่วงๆเด้อค่ะ เด้อ เนี่ยเขาจะเป็นสีออกม่วงๆค่ะ Happy Dream เนี่ยแม่นบ่เดี๋ยวก่อนถ้ามันนั่นก็บ่เป็นหยังกระถางก็ซื้อมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวก็สิหากระถางมาใส่อีกอยู่พี่น้อง เพราะว่าอันอันนั้นมันบ่ค่อยงาม เดี๋ยวพี่อิงสิเปลี่ยน เปลี่ยนเข้าไปใหม่ก่อนบ่ค่อยงาม ค่ะ อันนี้อันเก่านะจ๊ะ นี่อันเก่า ก็ปลูกลงกระถางได้สองอันนะคะ อันนี้กับอันนั่นนะคะ เป็นพันธุ์เลื่อย แต่ว่ากระถางน้ำเงินนี่บ่เลื่อยเด้อค่ะ บัดที่นี่ อันพี่น้อง อันที่ปลูกแล้วเด้อนี่ พี่อิงก็ซื้ออัน ไอเสาอันเนี้ยพันเลื่อยให้มาให้เขาเลื่อยนี่ มันซื้อมาแล้วตั้งแต่โดนๆแล้ว มันบ่ทันได้เอาลง เพราะว่าบ้านยังบ่ทันแล้ว พี่อิงก็ขุดเข้าขุดออกอยู่สองรอบแล้วต้นเนี่ยค่ะ อลาสก้าเนี่ย เป็นดอกขาวอมชมพูค่ะ แล้วก็ได้สีแดง สีเหลือง สีสีแดงอมส้มกับสีเหลืองแล้วก็สีแดงมาเพิ่ม บัดที่นี้ก็คิดว่าสิเฮ็ดเฟรมนะคะเฮ็ดเป็นโค้งโค้งๆเอาไม้เฮ็ดเอา นี่เห็นบ่พี่น้อง ตอนนี้ช่วงเย็นๆแล้วนะคะ พี่อิงเพิ่งจะเซ็ตแล้วก็เก็บของเก็บหยัง เพราะว่าย่านย่านไอ้ฝนมันตกค่ะ นี่พี่น้อง แล้วก็พุ่นก็กำลังเริ่มบานค่ะ อันนี้ อันนี้จัสมินา ว่าสิเฮ็ดค้างให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเด้อปีหน้านี่คือสิใหญ่หลายกว่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยมันคือสิสูงกว่านี้นะคะ นี่เห็นบ่ถ้าล้มหัวหักหัวหอย โอ้ย เอาพี่อิงกะสิขอจบคลิปแค่นี้ละจ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนๆแล้ว หลายมื้อแล้วก็คิดฮอดเพื่อนๆคือเก่า นี่ กุหลาบก็เริ่ม งามอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มามามาโทบี้เอ้ย เห็นบ่ค่ะ รอบเลยยายอิง สามีว่าสิดา เธออีเอามาปลูกอีกว่าซั่นเห็นแต่เมียปลูกเรียบร้อยแล้วเฮ้ยพ่อใหญ่จวดบ่ทันแล้วค่ะ <laughs> เอาละจ้าส่งความคิดถึงฮอดหากันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ เอาดอกไม้มาอวดอีกละ กุหลาบยายอิงมาอวดอีกละ ยังบ่พอเด้อจ้า ยังหาหม่องลงอีกได้อยู่เด้อ เดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อๆไปเด้อจ้าเด้อ ว่าพี่อิงสิไปเอาพันธุ์ใดมาลงอีกแน่ แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีจ้า